พีพีไม่รู้จักพีพีเหรอ
อ่าพี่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 
หัวนกมันปิ้นออกมา
แอบซ้อมกรุบกริบไปแล้ว
เพราะว่าอะไรห่วงแผลหายยัง
ยังไม่หาย โอ้เจ็บ
โอ้เจ็บเหรอตายแล้วเดี๋ยวให้เบนมาจูบนะ
ดราม่าในในซีรีส์อ่ะ มันจริงไม่จริงเราเราทะเลาะกันจริงหรือเปล่าเราสคริปต์หรือเปล่า
สคริปต์ก็เหี้ยแล้วสคริปต์ก็เหี้ยแล้วสคริปต์ก็เหี้ยแล้วจริง คือเอาจริงปะ แต่ว่าเรียลิตี้คือเรียลิตี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่อยากดูละครก็ไปดูละคร แค่นี้แยกแยะโตๆกันแล้วเนอะ ได้นะ
เดมี่บอกว่าพี่แอรินไม่สวย
ไม่ดุ
ไม่มึงแป๊บนึงนะมึงสองคนคุยกันไม่ได้ เพราะมึงเป็นเพศเดียวกันเลย
And next up, in the far corner down there is Aaron!